เดี๋ยวจะเดินไปชิมกะละแมนะครับ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นพวกของกินนะครับ สวัสดีครับกลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF คลิปนี้จะไปเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีนะครับเป็น one day trip นะครับขี่จากกรุงเทพไปเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีวันเดียวกลับ วันที่ไปเนี่ยมีงานพระนครคีรีด้วยนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับตอนนี้ไปดูบรรยากาศเพชรบุรีกันดีกว่าไป ตอนนี้กำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพไปที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ระยะทางรอบนี้ก็ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลมากนะประมาณ 120 กิโลเมตร ใช้เวลาในการขี่แบบไม่ได้รีบเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงกว่านะประมาณนี้จริงๆ เส้นเนี่ยใช้บ่อยอยู่แล้วนะครับ จากกรุงเทพลงใต้เนี่ยคลิปกรุงเทพภูเก็ตกรุงเทพตรังก็ใช้เส้นนี้ตลอดนะ ก็คือพูดง่ายๆมันเป็นเส้นเดียวที่ลงใต้นี่แหละเพชรเกษม การขับขี่จากกรุงเทพไปที่เพชรบุรีเนี่ยระยะทางก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ ยังไม่ได้มีความรู้สึกว่าเมื่อยเท่าไหร่ไบเกอร์ที่เริ่มขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยใช้เส้นนี้ก็ได้นะครับถือว่าเป็นเส้นทางที่ไม่ได้ไกลมาก แล้วก็ไม่ได้เหนื่อยมากด้วย คนที่อยากไปเที่ยวสถานที่ใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยมี day off แค่วันเดียวเนี่ยก็ใช้เส้นนี้ได้นะครับจังหวัดเพชรบุรีมีที่เที่ยวเยอะด้วยนะ ตอนนี้ชัยออกจากกรุงเทพมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าตอนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยไม่ได้อยากบ่อยถ่ายเพราะว่ารถเยอะแล้วก็มันยั่วเยี้ยไปหมดอ่ะก็เลยมาเริ่มคลิปแถวๆมหาชัยแล้วช่วงที่ชัยไปปีเนี้ยมันมีงานพระนครคีรีด้วยนะครับมันจะมีช่วงวันที่ 17 ถึง 27 1 ปีเนี่ยมีแค่ครั้งเดียว นั่นก็คือเหตุผลที่ชัยขี่จากกรุงเทพไปที่จังหวัดเพชรบุรีรอบนี้นะครับส่วนบรรยากาศในการขี่จะเป็นไงเนี่ยไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าไป สวัสดีครับกลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF คลิปนี้กำลังจะขี่ Honda CBR จากกรุงเทพไปที่จังหวัดเพชรบุรี เริ่มออกเดินทางจากกรุงเทพประมาณเที่ยง 10 นาทีนะครับ ออกเดินทางช่วงนี้เนี่ยแน่นอนอากาศค่อนข้างที่จะร้อน แต่ตั้งใจแล้วก็มีแผนไว้แล้ว ยังไงก็ต้องออกเดินทาง สำหรับยานพาหนะในรอบนี้เนี่ยก็คือ Honda CBR นะครับ ตอนนี้ชัยขี่มา 70,000 กว่ากิโลแล้ว รอบนี้ก็แบบที่เพื่อนๆเห็นนะครับ สัมภาระไม่มี เป็นทริปวันเดียวกลับ เดินทางเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพ รอบนี้ใช้เส้นทางถนนเพชรเกษม วงลงใต้ เส้นทางนี้เนี่ยคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับ ใครที่ผ่านลงใต้ยังไงก็ต้องผ่านเส้นนี้ การเดินทางของชัยในรอบนี้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง ระยะทางเนี่ยประมาณ130กิโล ความเร็วที่ใช้เนี่ยประมาณ 90-100 ต้นๆ ตอนนี้ไปเดินทางกันต่อนะครับ แบบที่บอกนะครับว่ารอบนี้ตั้งใจจะไปเที่ยวจังหวัดเพชรบุรี จริงๆการไปเที่ยวเพชรบุรีรอบนี้เนี่ยชัยตั้งใจจะไปเที่ยวงานพระนครคีรี 1 ปีเนี่ยมี1ครั้ง ครั้งหนึ่งจัดประมาณ10วันนะครับ การเดินทางในรอบนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะร้อน ความร้อนจากถนนและแสงแดด ลมที่โตยังเป็นลมร้อนเลยครับ ตอนนี้ขี่มาได้สักพัก เดี๋ยวไปแวะเติมน้ำมันกันแป๊บหนึ่งนะครับ รอบนี้ขี่ทั้งหมด130กิโล ใช้น้ำมันไปประมาณ300บาท ถึงแม้ว่าจะขี่ไม่ได้ไกล แต่ว่าอากาศร้อน ยังไงเนี่ยก็ต้องพัก ดื่มน้ำ พักคน แล้วก็พักรถแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ไปเดินทางกันต่อนะครับ บรรยากาศที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยสองข้างทางซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นนาเกลือ บรรยากาศแบบนี้แน่นอนครับ จังหวัดสมุทรสาคร ถึงจังหวัดสมุทรสาครตอนเที่ยง 40 นาที บรรยากาศเนี่ยยิ่งบ่ายยิ่งร้อน จำได้นะครับ เมื่อก่อนประมาณ 20-30 ปีที่แล้ว เวลาผ่านช่วงนาเกลือเนี่ย จะมีที่วิทน้ำเป็นกังหัน ตัวใบพัดเนี่ยทำด้วยไม้ไผ่สาน ตอนนี้เนี่ยหายไปหมดแล้ว กลายเป็นเครื่องสูบน้ำหมดแล้วครับ เสียดายนะครับบรรยากาศเก่าๆ ยังคงขี่ฝ่าลมร้อนกันต่อ รอบนี้เนี่ยถามว่าการขับขี่เมื่อยไหม ไม่ได้เมื่อยมาก แต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคเนี่ยก็คือความร้อน ทำให้หิวน้ำบ่อยแล้วก็เพลีย รอบนี้เนี่ยใช้ไม่มีสัมภาระอะไรเลยนะครับ มีแค่เป้ใบเล็กๆสะพายหลัง ของที่ใช้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมาก มีแค่กระเป๋าตังค์โทรศัพท์ หูฟังแล้วก็กล้อง ตอนนี้ถึงเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีแล้วครับ ตอน บ่ายโมง 15 นาที เวลาเนี่ยกำลังดีไม่ได้ช้าแล้วก็ไม่เร็วเกิน ที่อำเภอเขาย้อยเนี่ยจะมีของดีประจำนั่นก็คือร้านข้าวแกง เวลาลงใต้เนี่ยใครๆก็ต้องแวะ แล้วก็มีขนมไทยของหวานที่สำคัญเลยเนี่ยมีกะละแมเจ้าดัง ดังมากๆใน TikTok ถ้าเพื่อนๆผ่านเนี่ยลองเสิร์ชดูหาก็ได้นะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อย บรรยากาศเนี่ยยังคงร้อนอยู่ แต่ท้องฟ้าเนี่ยก็ใสดี ช่วงอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีไปที่อำเภอเมืองเนี่ยถนนค่อนข้างที่จะกว้าง แต่มีบางช่วงเนี่ยถนนเสีย ขับขี่เนี่ยก็ต้องระวังมากๆ เพราะว่ารถบรรทุกเนี่ยก็เยอะ จุดสตาร์ทเนี่ยเริ่มไกลขึ้น จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจไปเนี่ยสั้นลง จุดหมายปลายทางของทริปนี้ก็คือจังหวัดเพชรบุรี รอบนี้ชัยตั้งใจจะมาเที่ยวงานเขาวังนะครับ อีกไม่ถึง 15 โลเนี่ยก็จะถึงปลายทางที่ตั้งใจมา จริงๆเนี่ยชัยเคยมาเที่ยวงานเขาวังหลายครั้ง ยิ่งมาถึงบรรยากาศเก่าๆเนี่ยก็เริ่มปรากฏ งานประจำปี 1 ปีมีแค่1ครั้ง จะพลาดได้ยังไงล่ะครับ ตอนนี้ถึงจังหวัดเพชรบุรีเรียบร้อย ไปดูบรรยากาศกันดีกว่า
ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีแล้วนะครับ ช่วงนี้มันเป็นงานพระนครคีรีพอดีนะ ก็คือเป็นช่วงงานประจำปีนั่นแหละ จะมี 1 ปี 1 ครั้งนะครับ ระยะเวลาเนี่ยก็ประมาณ 10 วันนะ ช่วงนี้ที่ใช้มาเนี่ยประมาณ5 โมงกว่าคนยังไม่เยอะเลย ตรงนี้จะเป็นร้านขายของ แล้วก็ร้านขายของฝาก พวกขนมหม้อแกงอะไรพวกนี้นะครับ มีของขายเยอะนะครับ
ตอนนี้ไปเดินเล่นในงานกันดีกว่าครับ เท่าที่สังเกต ส่วนมากเนี่ยจะเป็นร้านขายขนม แล้วก็ของกิน
ตอนนี้ชัยอยู่ที่งานจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็คืองานเขาวัง ที่นี่เนี่ยจะจัดปีละครั้งนะครับ ปีหนึ่งก็จัดประมาณ 7-10 วัน ถ้าพูดตรงๆงานประจำปีแต่ละที่เนี่ยมันก็มีงานคล้ายๆกันแหละ ก็คือมีพวกของกินของใช้เสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าแต่ละจังหวัดมันก็จะมีสิ่งที่แตกต่างกันเหมือนกัน เพชรบุรีก็เหมือนกันนะครับ สามารถเดินขึ้นไปบนเขาวังได้ ข้างบนเขาวังเนี่ยเขาจะประดับเป็นพวกไฟนะครับ แล้วก็มีพวกการละเล่นไทยๆนะ เดี๋ยวชัยจะพาไปดูดีกว่าว่ามันเป็นไงบ้างปะ
งานเขาวังปีนี้เนี่ยจัดเดือนมีนานะครับ ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 27 มีนา มีขนมแล้วก็ร้านอาหารดังๆ ที่ดังในโซเชียลเนี่ยมาออกบูธเยอะ ที่สำคัญเลยเนี่ยยิ่งเย็น คนยิ่งเยอะ
ส่วนมากเนี่ยจะเป็นพวกของกินนะครับ แล้วก็มีเสื้อผ้าบ้างนะ คนค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะตอนนี้ก็เห็นอาหารแปลกๆอย่างที่ไม่เคยเห็นอย่างเช่นพวกนกกระทาด้วย
กลิ่นของข้าวหลาม ก๋วยเตี๋ยว หรือแม้กระทั่งหมึกย่าง ตลบอบอวนอยู่ทั่วงาน ผู้คนที่เดินขวักไขว่ต่างซื้อของและหาของกิน เสียงเพลงของแต่ละบูธ เสียงตะหลิวและกระทะทำให้บรรยากาศเนี่ยรู้สึกสนุก
ตอนนี้เดินมาเรื่อยๆคนเริ่มเยอะแล้วนะครับ เริ่มมีเมนูในใจแล้วด้วย เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าจะเป็นอะไร
ขี่มา100 กว่าโล ตอนนี้เนี่ยเริ่มหิวเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่า
ตอนนี้เริ่มมีความรู้สึกหิวแล้ว เดี๋ยวจะไปหาที่กินกันดีกว่าเนาะไป เดี๋ยวจะเดินไปชิมกะละแมนะครับ สีนี่อะไรครับเนี่ย
นี่เป็นรสเผือกครับพี่
อ๋อ ทุเรียนงา
ใช่ทุเรียนงา อันนี้ นี่เป็นทุเรียน
ไอ้ถ้วยเท่าไหร่ครับ เอาถ้วยหนึ่งครับ ร้านนี้ดังมากออกหลายรายการเลยนะครับ เป็นร้านปลาหมึกนะ ทาโกะทอด ซอสเกาหลี มีโปรโมชั่นด้วย1แถม1งานเขาวังก็แบบที่เพื่อนๆเห็นนะคะว่าเขาจะจัดตรงศาลหลักเมืองพอดีเนี่ยหรือถ้าเข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คืออยู่ตรงเขาวังนั่นแหละบรรยากาศตอนนี้ช่วงเย็นและคนเริ่มมาเยอะแล้วใครก็เดินเล่นเรื่อยๆนะสนุกดีนะแล้วก็เพลินดี อย่างที่บอกนะครับว่างานข้างล่างเนี่ยมันก็เหมือนกันแบบทุก ๆ ที่แหละมีเสื้อผ้าขายมีพวกขนมแล้วก็ของใช้ขายแต่ว่ามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่แตกต่างก็คือที่นี่เนี่ยจะเดินขึ้นเขาได้แล้วก็ที่นี่เขาจะตกแต่งไฟด้วยนะครับสวยมากๆ
ตอนนี้ไปเริ่มเดินขึ้นเขาวังกันนะครับ เส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางเดินปูด้วยอิฐ ถนนใน slope ขึ้น สองข้างทางเนี่ยได้กลิ่นหอมของต้นลีลาวดี
เส้นทางขึ้นเขาวังก็แบบที่เพื่อนๆเห็นนะครับจะเป็นทาง slope ขึ้นเรื่อยๆนะ ระหว่างทางก็แบบที่เพื่อนๆเห็นนะคะว่าจะมีดอกลีลาวดีอยู่เต็มไปหมดเลยระหว่างทางหอมมากๆนะช่วงนี้มันจะมีดอกแต่ว่าไม่มีใบเวลาเดินขึ้นมาเนี่ยก็จะส่งกลิ่นหอมไปทั่วเลยไปเดินทางกันต่อดีกว่าปะ
อากาศเนี่ยเริ่มเย็นสบาย รอบๆเนี่ยได้กลิ่นหอมของดอกไม้ ข้างบนเนี่ยเป็นวังสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยร.4 สวยงามมากๆ
แบบที่เห็นนะครับว่าทางขึ้นเขาวังเนี่ยมันจะ slope ขึ้นเขาเรื่อยๆนะบางช่วงก็มีบันไดด้วยแล้วก็ตลอดเส้นทางเนี่ยจะมีดอกลีลาวดีเต็มเลยช่วงนี้ประมาณเวลา5 โมงนะ แสงกำลังสวยด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นทางเดินมาขึ้นไปกระโจมแก้วนะครับข้างบนจะเป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆ
แสงอาทิตย์เนี่ยเริ่มคล้อยต่ำบรรยากาศเมืองเพชรที่เห็นจากด้านบน ความเก่าของวังและความโบราณเมืองเพชรเมืองเล็กๆที่เงียบสงบถูกปลูกขึ้นด้วยงานพระนครคีรี
บรรยากาศเวลาขึ้นเขาก็แบบที่เพื่อนๆเห็นนะครับทางมันจะ slope เรื่อยๆอ่ะไม่ได้เป็นทางชันมากนะ ประดับประดาไฟสวยด้วยนะครับ
ทริป1วันของชัยใกล้หมดลงแต่ความประทับใจเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดที่สวยงามมากๆมีทั้งของกินและขนมที่อร่อยถ้ามีเวลาเพื่อนๆลองแวะมาเที่ยวกันได้นะครับ ส่วนชัยทริปนี้เนี่ยจบด้วยพลุช่วง3 ทุ่มถือว่าเป็นหนึ่งทริปนะครับที่มีความสุขมากๆส่วนเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้นะครับส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน คลิปหน้าจะไปไหนเนี่ยฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับ